PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Satanswer ในช่วงเกาะติดชีวิตช่างทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ ที่เราจะมีนัดกับเพื่อนช่างคนพิเศษค่ะ ไปร่วมพูดคุยถึงแนวทางการใช้ชีวิต และการดำเนินธุรกิจดาวเทียมของเขานะคะ และวันนี้ค่ะท่านผู้ชมหนงมีนัดกับเพื่อนช่างคนพิเศษ ที่อยู่ร้านอยู่ตรงนู้นเลย เห็นไหมคะป้ายพีไซไกลๆนู่นเลย เพื่อนช่างคนพิเศษคนนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ไกลตรงนู้นอย่างเดียวนะคะ <laughs> แต่เขามีทักษะค่ะ ในการที่จะพูดคุยกับลูกค้า เพื่อต่อยอดธุรกิจของเขานะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องติดตามชมกัน แต่ว่าเขาไม่ได้นัดหน่งที่ร้านนะคะท่านผู้ชม เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปพบเขากันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมคะตอนนี้หน่งพาท่านผู้ชมมาอยู่ในมุมสบายๆร่มรื่น มีทั้งบึงน้ำและก็ต้นไม้นะคะโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากๆเลย กับแขกคนพิเศษของเราวันนี้ค่ะ คุณพระนายเทพลียานุกูลหรือพี่ทศนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทศ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูสิบรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะคะ
ร่มรื่นมากครับต้นไม้เยอะ
ร่มรื่นมากค่ะ
ครับผมและในน้ำก็ปลาเยอะด้วย
ทำไมเราถึงต้องนัดกันที่นี่อะคะพี่ทศ
เป็นร้านอาหารที่ผมมาประจำครับ
โอ
ส่วนใหญ่แขกใค้รมาเราก็จะพามาทานอาหารที่นี่
ค่ะ
เป็นร้านคนรู้จักกันพรรคพวกกัน
คนรู้จักกันมีเมนูแนะนำไหมคะ
ใช่ครับ โหหลายเมนูมากอร่อยมากครับ
<laughs> ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เลย เช่นต้มยำ
อืม
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ของโปรดโหน่งเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ปลากระพง นึ่งมะนาว
อื้อหือพูดแล้วน้ำลายสอ
แล้วก็จะเป็นพวกไอ้ อะไรล่ะทอดมันกุ้งเพราะพื้นที่นี้จะเลี้ยงกุ้งกันเยอะ
<laughs> อู้ ใช
ทั้งเลี้ยงกุ้งทั้งเลี้ยงปลาแล้วก็ทำนา
่ค่ะ อืม อื
ทำสวนผักสวนผักบุ้งเยอะมากครับ
ม ค่ะเอาล่ะเราเริ่มเข้ามาในเรื่องพื้นที่กันละงั้นหน่งขออนุญาตถามเลยละกันค่ะตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยหน่งรู้สึกแม่มันดูแบบเชื่อมต่อกับหลากหลายแบบว่าจังหวัดเหลือเกินนะคะรบกวนพี่ทศช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อ ครับผมพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่เป็นตะเข็บชายแดนระหว่างจังหวัด จะติดต่อกัน5จังหวัด
ค่ะ เดี๋ยวนะคะตรงนี้คือจังหวัดอยุธยานะคะพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อยุธยาครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าถัดไป บริเวณรอบๆนี่ก็จะติดอีก5จังหวัดก็คือจังหวัดนนทบุรี
อืม
จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุร
โอี้
แล้วก็ อยุธยา
อยุธยา ค่ะ
และอีกนิดนึงก็เข้ากรุงเทพเลย
โอ้ ห้าเลยเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยหรือเปล่าคะเนี่ยคือจะออกไปจังหวัดไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะอืม
5จังหวัด ใช่ครับ ได้ครับ คือ จะไปจังหวัดไหนทุกจังหวัดถ้าอยู่จุดนี้จะไปได้หมดไม่ต้องครับไม่ต้องผ่านกรุงเทพ
ค่ะ อืม อืมดีจังเลยค่ะแล้วพี่ทศพื้นเพเป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
เป็นคนที่นี่เลยครับ
อืมเกิดที่นี่โตที่นี่เลยค่ะ
โตที่นี่เลยเป็นลูกชาวเรือ สมัยก่อนนี่ก็คือจะใช้เรือกันหมดเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วพอตอนหลังนี่ถนนเริ่มเข้ามาการสัญจรก็จะดีขึ้น
ชาวเรือ ค่ะ อืม ค่ะ
การเดินทางก็จะสะดวกขึ้น
อืมของเด่นของดังที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ของเด่นของดังก็คือส่วนใหญ่จะเป็น อาหาร
อืม
ก็จะเป็นปลาเยอะ นะครับส่วนใหญ่เป็นปลาแล้วก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำข้าวเยอะมากจะทำนากันเยอะ
ค่ะ อื
พืชผักผลไม้อุดมสมบูรณ์
ม ค่ะแล้วตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านประกอบอาชีพอะไรกันคะพี่ทศ
จะเป็นบ้านเรือนแพ
อ๋อ
ครับแถวที่ผมอยู่นี่ก็เขาจะเรียกว่าตลาดญี่ปุ่น
ตลาดญี่ปุ่นแต่เราอยู่ในเมืองไทยนะคะ <laughs> ทำไมถึงเรียกตลาดญี่ปุ่นนะคะพี่ทศ
ตลาดญี่ปุ่นครับ อยู่ในเมืองไทยครับ ถ้าปู่ย่าตายายเล่ามาเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่ ญี่ปุ่นยกทัพเข้ามาเนี่ยจะเคลื่อนทัพไปเมืองกาญจนบุรีเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมาพักทัพที่ตรงจุดที่ผมที่ปลูกบ้านอยู่หรือพื้นที่ที่เป็นจะเรียกว่าตลาดญี่ปุ่น
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาเพราะว่ามีกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเคยผ่านเคลื่อนทัพผ่านอย่างเงี้ยเหรอคะ
ของตลาดญี่ปุ่น ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมาพักทัพ
อ๋อ
ก็เกณฑ์เฉลยคนพื้นที่ไปเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ไปทำสะพานข้ามแม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อก็มีที่มาที่ไปแบบนี
มีครับ มีที่มาที่ไปถึง
้
ของบ้านญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ทศเรียนจบอะไรมาคะ
จบโยธาครับ
อืมจบโยธาค่ะ
ทางการด้านสร้างบ้านสร้างถนน ครับโครงการจัดสรรอะไรพวกนี้ฮะ
จบแล้วก็ทำงานด้านโยธาเลยไหมคะ
พอจบมาก็ทำส่วนใหญ่จะไปทำ โครงการหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
อยู่ประมาณ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ15 ปี
อู้ทำอยู่นานเหมือนกันเลยนะคะ
นานครับ เป็นโฟร์แมนอยู่ประมาณ3 ปีแล้วไปเป็นผู้จัดการโครงการจัดสรร
อืม
อยู่ประมาณ12 ปี
ณตอนนั้นนะคะ
ครับ
เรามีความรู้สึกยังไงถึงเลือกเรียน โยธา
อ๋อตามพ่อแม่ เพราะญาติพี่น้องส่วนใหญ่จะทำเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างหมด
ค่ะ
ก็เลยต้องตามใจพ่อแม่ถึงไปเรียนตรงนี้
อ๋อก็คือท่านกำหนดมาว่าแบบนี้แหละนะน่าจะเหมาะก็เลยเลือกเรียนทางนี้เลย
กำหนดมาใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วทำไปได้15ปีเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ทศ
ก็ดูไปแล้ว ก็ไม่ work นะก็ยัง ว่าเอ๊ะทำอะไรถึงจะรวย
ในความรู้สึกตอนนั้นที่ว่าไม่ work นี่เพราะอะไรอะคะ
ก็คือหนึ่งเราไปทำงานกินเงินเดือน
อ
กว่าจะได้รถสักคันหนึ่งกว่าจะบ้านได้บ้านสักหลังหนึ่งก็คงจะยากนะ
ืม เป็นการรอคอยที่ยาวนานเหมือนกันค่ะ
นานมากครับก็เลยน้าสาว โทรไปบอกว่ากลับมาอยู่บ้านดีกว่า
อืม
มาหาอะไรทำที่บ้าน
ไตร่ตรองอยู่นานแค่ไหนไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าออกจากงานประจำของเราที่ทำมาตลอด15ปีอย่างเงี้ยค่ะพี่ทศ
เออ ก็ไม่กี่เดือนนะครับ
อืม
เพราะว่าก็เริ่มเบื่อๆแล้ว
อืมตอนนั้นอาจจะถึงจุดอิ่มตัวละในความรู้สึก
ใช่ ใช่ครับก็ถึงจุดอิ่มตัวแล้วกลับมาอยู่บ้านเอ๊ะถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเราจะทำอะไรดี
ค่ะ อืม
ก็ดูแล้วแถวบ้านเนี่ย พวกงานอย่างอื่นเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วก็ดูไปถึงว่าเอ๊ะลองไปเรียนทำเป็นช่างแอร์ดูดิ
ทำไมอะคะทำไมต้องเป็นช่างแอร์
เพราะว่ายังมีน้อยอยู่
อ๋อณพื้นที่ตรงที่เราอยู่อาศัยตอนนั้นเนี่ยยังน้อยอยู่เหรอคะ
ใช่ คือก็ยังไม่เจริญเท่านี้
อืม
ก็ยังช่างแอร์ก็ยังน้อยอยู่
ค่ะ
ก็เลยไปเรียนอยู่ที่แสงทองโทรทัศน์ จำชื่อยากเรียนอยู่ประมาณ
อืม เอ๊ะชื่อคุ้นๆโรงเรียนแสงทองโทรทัศน์ค่ะ
รู้สึกว่าอาจารย์สมพรเคยไปสอนอยู่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์สมพร
ได้เรียนกับท่านอาจารย์เลยไหมคะ
ผมไม่ใช่ครับเพราะว่าอาจารย์รู้สึกจะสอนอิเล็กทรอนิกส์
<laughs> อื
ผม
มค่ะ
ไปเรียนช่างแอร์ก็จะอาจารย์อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เรียนอยู่ประมาณสัก2 เดือนเรียนอาทิตย์ละ1 วันก็มาลองผิดลองถูก เริ่มจากคนรู้จักก่อนเริ่มจากล้างแอร์ซ่อมแอร์ที่สำคัญก็คือต้องซื้อแอร์มาติดเอง
ค่ะ อืม
ถึงจะรู้ระบบ
คือเราก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ แล้วก็อาศัยพูดเก่งหน่อย
ค่ะ
ลงทุนซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ ไปกู้เงินมา60,000
อืม
ครับซื้อเครื่องมือมาเลยให้เครื่องมือให้เยอะเขาว่า
60,000นี้คือมีหน้าร้านมีอะไรด้วยไหมคะหรือว่า
ไม่มีครับก็คือเราจะมีรถอยู่หนึ่งคันเราก็ซื้อเครื่องมืออย่างเดียวพอลูกค้าเห็นว่า
โอ้โฮ ค่ะ
ช่างคนนี้เครื่องมือเยอะนะสงสัยน่าจะเก่ง
อ้าวงั้นแสดงว่า60,000นี้เราก็จัด full option เลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับลูกค้าเห็นโอ้ยน่าจะเก่งอ้าวมาลองทำดูซิทำได้ไหม
ค่ะ
ก็ทำได้ค่อยๆทำไป
อืม ค่ะ
ถอดมายังไงใส่ไปอย่างนั้น
อืม
ตรงไหนเสียแล้วก็ซ่อมไปตรงจุดนั้น
ค่ะ
เอ้ลูกค้าบอกก็ใช้ได้นะก็เลยแนะนำลูกค้าต่อๆไป
ตอนนั้นผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ
โอ้
รายได้ดี เลี้ยงพอเลี้ยงครอบครัวได้รายได้สบาย
วันๆนึงนี้มีลูกค้าประมาณกี่คนนะคะ
อย่างน้อย3-4 ราย
โอ้โฮ3-4รายทุกวันเลย
ต้องวัดนัดคิวล่วงหน้าเลย
โอ้ต้องมีการจองกันด้วยนะคะอืม
ครับผม ใช่ครับ แต่จะมาว่างอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงหน้าหนาว ช่างแอร์จะงานน้อยเพราะว่าอากาศมันเย็น
อืม ค่ะ อ๋ออากาศมันเย็น
ใช่ครับเพราะอากาศเย็น
คนก็เลยไม่ค่อยติดแอร์กันเงี้ยเหรอคะอืม
คนไม่ติดแอร์ไม่ซ่อมแอร์ฮะเพราะจะประหยัดเขาด้วยแหละ
ค่ะแล้วตอนนั้นทำยังไงอะคะเพราะว่ารายได้มันก็เรามีลูกค้าอย่างที่พี่ทศบอก3-4 คน3-4คนทุกวันอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอถึงหน้าหนาวมันเริ่ม drop ลงแบบเนี้ยค่ะตอนนั้นเราแก้ไขยังไงอะคะ
เริ่ม drop ลงนะฮะ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะนั่งรถเมล์เข้ากรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะไปซื้ออะไหล่แอร์
อ๋อ
ภรรยาที่บ้านบอกว่าไปซื้ออะไหล่แอร์อย่าลืมซื้อซีดีมาฝากลูกด้วยนะ ตอนนั้นลูกอายุ2
อืม
ขวบ
ซื้อซีดีซีดีการ์ตูนซีดีดังอะไรแบบเนี้ยเห่รอคะอ๋อ
ซื้อซีดี ใช ใช่ครับ มาฝากลูกด้วยนะอ้าวเราก็ไปนั่งรถไปถึงกรุงเทพปุ๊บ
ค่ะ
เดินดูซื้ออะไรเสร็จไปเจอร้านจานดาวเทียม
อืม
ก็เลยถามเขาว่า ไอ้นี่คือจานอะไรพี่
อืม
เขาบอกว่า
ตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้จัก PSI เลยครับ
อ๋อ
บอกเป็นจานดาวเทียม
ค่ะ
แล้วจานดาวเทียมนี่มี การ์ตูนไหม คนขายก็มาบังอึ้งน่าจะมีช่องหนึ่งมั้ง
อืม ตอนนั้นเข้าใจกระบวนการของจานดาวเทียมไหมคะว่ามันออกอากาศมีช่องอะไรยังไงเท่าไหร่
ยังไม่เข้าใจเลย ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่ว่าตอนนั้นต้องหาการ์ตูนให้ลูกเราเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยครับ ใช่ครับ ก็บอกว่าจานดาวเทียมเนี่ยมีกี่ยี่ห้อ
อืม ค่ะ
บอกว่าพี่เอายี่ห้อนี้ไปเลย ยี่ห้อ PSI พี่ผมไม่รู้จักเลย
ไม่คุ้นเลยเหรอคะตอนนั้น
ไม่รู้จักเลยพี่
ไม่เคยเลยเหรอคะ
เนี่ยแหละดีที่สุดแล้วเขาบอกดีที่สุดแล้ว
<chuckles>
จริงนะพี่นะอ้าวจริงพี่จัดให้ผมชุดหนึ่งเลย
อืม ค่ะ อืมทำไมตอนนั้นถึงเชื่อคนขายอะคะว่าต้องเป็นจาน PSI
เขาก็จัด เพราะเขาเชียร์มาอย่างนั้นแหละ
อืม
เขาก็เชียร์มาปุ๊บก็ต้องดีแล้วเขาเชียร์มา
อ๋อ
แล้วติดตั้งยังไงล่ะพี่ผมก็ถามเขานะครับ
ค่ะ
ไปอ่านคู่มือในกล่องเขามีบอก
อืม
แล้วมีเบอร์โทร call center นั่นแหละถ้าไม่ได้ก็ลองถามเขาดู
ค่ะ ตอนนั้นผ่านมันกี่ปีแล้วอะคะพี่ทศ
10 ปีได้นะ
โอ้เป็น10ปีแล้ว
ตอนหลังมา10 ปีได้ฮะ
ค่ะ
ก็ลองมาติดตั้งอยู่3 วัน
ก็คือตอนนั้นเชื่อแล้วแหละว่าอันเนี้ยดีแน่นอน
ครับ
ซื้อมาชุดหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แต่เขาไม่แนะนำอะไรเลยเหรอคะ
เขาก็บอกว่าให้ไปดูคู่มือในกล่องเราก็ไปดูคู่มือในกล่องประกอบจานเสร็จติดตั้งเสร็จวันแรกสัญญาณไม่มีเลย
อ้าวเราไม่กลัวเหรอคะเราซื้อมาเพราะตอนนั้นเงิน2,700บาท
ก็ถือว่าเยี่ยมกัน
โอ้ถือว่าราคาสูงนะ
อ๋อก็ไม่กลัวแล้วฮะก็ลองมาแล้วขนาดงานแอร์เราไม่เคยรู้ยังทำได้
<chuckles> อ๋อ
พอเราไปอบพอเราไปเรียนมารู้เบื้องต้นหน่อยเราทำได้แล้วก็เราอ่านในคู่มือ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบจานเสร็จตั้งจานเสร็จปุ๊บหาสัญญาณวันแรกไม่เจอ เอ๊ะจะทำยังไงดีหยิบคู่มือในกล่องมามีเบอร์โทรโอเปอเรเตอร์ของ
อืม ค่ะ
PSI
อ๋อเจอเบอร์โทร
เจอเบอร์โทรแล้ว
ค่ะ
เราเธอถามเลย พี่ผมตั้งจานแล้วผมไม่เจอสัญญาณสักช่องเลย
อืม
จะทำยังไงให้มีสัญญาณครับ
เป็นภาพซ่าๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับ
ลูกชายก็นั่งดู
พี่เปิด ใช่ครับ
นั่งดูแบบจอเป็นเม็ดๆไป
เขาก็แนะนำดีนะครับบอกว่าอ้าวต่อระบบให้เรียบร้อยนะครับต่อไปช่อง
ค่ะ
AV
อ
เปิดืไปช่องเลข2ก็คือช่อง5 กด
ม ค่ะ
Info
อืม
ไปลองโยกสัญญาณโยกจานดูเขาบอกโยกจานดูปรับหัว
อืม
LNB ไปที่ใต้
ค่ะ
โยกขึ้นโยกลง
ค่ะ
ให้เจอช่อง5ก่อนเพราะช่อง5สัญญาณแรงที่สุด
อืม
พอเจอช่อง5ปุ๊บมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
แสดงว่า call center เราก็บอกเทคนิคละเอียดเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
บอกเทคนิคละเอียด ละเอียดมากครับโอ้โหถ้าไม่ได้โอเปอเรเตอร์เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังตั้งไม่ได้
<chuckles> ลูกอาจจะยังไม่ได้ดูการ์ตูน
พอวันที่2ช่อง5มาแล้ว
ค่ะ
ช่อง7มาแล้วทีนี้ว่าช่องการ์ตูนสัญญาณค่อนข้างอ่อน
อืม ค่ะ
ผมจะดูช่องการ์ตูนทำไงต่อโทรไปอีกวันหนึ่ง
อืม
เขาบอกให้กดช่องนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ดึงสัญญาณคุณภาพให้ได้ประมาณสัก40ขึ้นไป
อื
ยกขึ้นยกลงเหมือนกันแล้วปรับหัว
มอืม
MB นิดหน่อย
ค่ะ
ดูได้เลย
โอ้โฮใช้เวลาติดตั้งด้วยตัวเองตอนนั้นที่ว่าไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
กี่วันคะพี่ทศ
3วัน
โอ้ไม่แย่นะ3วัน
3วันเลยครับ
ลูกชายรอแค่3วันได้ดูการ์ตูน
ได้ดูการ์ตูนเลย
ชัดแจ๋วด้วย
3 5 7 9 11 RTV ชัดไปด้วย
โอ้โฮ
ครับก็เลยเกิดไอเดีย
ก็เลยเป็นเกิดไอเดียขึ้นมากับธุรกิจดาวเทียมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมคะเชื่อหรือเปล่าคะว่าธุรกิจของพี่ทศนะคะเริ่มต้นจากการซื้อซีดีให้ลูกชาย
ให้ ลูกชายดูการ์ตูน
เดี๋ยวเบรกหน้านะคะเราจะไปดูกันต่อค่ะว่าธุรกิจดาวเทียมของเขานั้นเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ